สวัสดีคุณพ่อนะครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
ะ
ทางช่องเนียพารวยเนียพาโชคน้องพารวยดวงพารวยแต่
ค่ะ
FC ทุกท่านนะครับ
ครับผมท่านผู้ชม
วันนี้ก็มาตามโค้งสุดท้าย
ครับพ่อ เมื่อวานนี้คุณพ่อก็ไปอยู่
หน่วยเลือกตั้ง
ตอนแรกว่าจะมาหาพ่อแต่เมื่อวานนะพอดีคุณพ่อติดธุระคุณพ่อทำหน้าที่อะไรครับพ่อ
เป็นกรรมการเลือกตั้งนั่นแหละ
โอ้คุณพ่อเป็นกรรมการ นะครับ
กรรมการเลือกตั้ง
คือคุณพ่อเป็นคนนับใช่ไหมพ่อ นับคะแนนใช่ไหมครับ
แมนเป็นคนขานให้เขา
อ๋อเป็นคนขาน
ทั้ง เป็นทุกอย่างแหละอยู่ในนั้นเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนกัน
ครับ อ๋อครับ
ฉีกบัตร แล้วก็ ตรวจรายชื่อ
ครับพ่ออยู่จนดึกเลยใช่ไหมพ่อเมื่อคืนเนี่ยเมื่อวาน
ไปรุ่นคะแนนเขาก็ผลแล้ว5 ทุ่ม 6แต่พอ6 ทุ่ม
โอ้ <laughs> 5 ทุ่มครับอยู่ดึกมากเลยนะพ่อเนาะกว่าจะรู้ผลนะพ่อเนาะ
เมียน ตามที่ไปส่งหีบตามที่
ครับ
แล้วอยู่นับคะแนนอยู่หน่วยแล้วก็โอ้2 ทุ่มพุ่นเนาะ
ครับครับพ่อ
พอปิดหีบ5 โมงแรงเนาะ
ครับ
มันค่ำ
ครับพ่อ แล้วเป็นไงครับพ่ออันหลังจากที่ลงคลิปต่องวดไปนี่ FC คอมเมนต์กันมาเยอะมากเลยก็ยังอยากได้เหมือนเดิมพ่อไอตัว6มา6ตัวมา3ตัวนี่ครับ
ตัวมา3 ตัว
แต่ว่าตั้งแต่ตามมาเนี่ยมันเคยถูก3ตัวอยู่รอบหนึ่งใช่ไหมพ่อใช่ไหมครับ เคยถูก3ตัวอยู่รอบหนึ่งที่ผ่านมาก็ถูก2ตัว
มันมีแต่เบิ้ลเนาะ
มันออกแต่เบิ้ลตั้งแต่เอา6ตัวมา3ตัวลงออกแต่เลขเบิ้ล
อืม ตั้งแต่พู้นเนาะ 77 พู้นเนาะค่ะ
คนเดียว
แปลกมากเลยส่วนตัวคุณพ่อคิดว่าเบิ้ลไหมครับงวดนี้
จังว่านี่แหล้วมันในสูตรมันก็มีเบิ้ลอยู่ แต่ว่ามันสิเบิ้ลดูแต่บ่
ในสูตรถ้าสูตรเบิ้ล งวดนี้ถ้ามีเบิ้ลในสูตรเบิ้ลตัวไหนพ่อ
เบิ้ล11กันมีเบิ้ล11 แล้วก็มี44อีกตัวหนึ่งแต่ว่า44นั้นบ่เข้าแต้ม
เบิ้ล 44ไม่เข้าแต้ม
แม่น งวดก่อนนี่
ครับ
44กับ88มันเข้าแต้มทั้งสองโตเลยวันเถาะ
ครับครับพ่อ
อืม
ครับแต่ว่างวดก่อนอันที่คุณพ่อบอกมี88กับ44เป็นเบิ้ล88กับ44เข้าแต้มไหมพ่อ
เข้าแต้มเบิดทั้งสอง
โอ้
เข้าแต้ม6
ครับ ถึงว่ามา88ตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะงวดก่อน
แม่น
ค่ะ
ครับ
คันซั้นเราลงบ่ค่ะพ่อ 44 หรือว่าลงแค่ 11 ค่ะพ่อ
ลงแต่11อะไรหรอกเพราะมันบ่เข้าแต้มเนาะ
ครับเอาแต่ 11ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
แม่น
แต่ว่าเผื่อผู้ใดมักก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ 44
44
มี2 ตัวนั่นแหละ
ค่ะ
แต่44ไม่เข้าแต้ม
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าถ้าชอบก็ชอบ11เอาแต่11ก็ได้
เด็ก11มันเข้าแต้มสองนะ
ค่ะ
ครับครับพ่อ FC
แต่ว่าแต้ม4มันบ่มี
ครับพ่อ
8 มันมีแต้ม8
ครับ ครับ FC ว่าลูกมะไฟเต็มต้นเลย <laughs> มะไฟบ้านพ่อเต็มต้นเลยใครอยากมากินมะไฟบ้านพ่อก็มาได้นะพ่อเนาะ
ยายหนึ่งว่าเก็บพันธุ์ไว้แหน่เด้อเพิ่นว่า <chuckles>
ดูหน่วยระยงตรงเตงเต็มไปหมดเลย FC
มันอ
ออกอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยมีเนื้อ
อกเบิดเต็มต้นเลยเนาะค่ะ
ครับ
มันบ่ค่อยหลาย มันบ่ค่อยมีเนื้อเพราะว่ามันเฒ่าแล้วมันแก่แล้ว
ครับพ่อ
ค่ะ
ครับ
ไว้เป็นห่มซื่อ
ครับ ก็คือหลังจากที่ลงคลิปในรอบก่อนไป FC ก็บอกนะพ่อลงให้หมดเลยไม่หลายตัวหรอก ไม่เยอะเนาะพ่อเนาะก็ถือว่าไม่เยอะนะ
อืม แต่ว่ามันอั้นไว
งวดนี้ก็ไม่เยอะ
ก็เลยเอามาตามใกล้ๆมื้ออีกรอบหนึ่งเป็นสูตรบนนะคะ
อืม อืมครับ หมายถึงเลขตัวเลขจะเป็นเลขเบิ้ลหรือว่าจะเป็นเลข 6ตัวมา3ตัว
ค่ะ
FC หมายความว่าให้ลงใส่กระดาษให้หมดเลย
เออ
งวดก่อนอัน
อ๋อ
โอ้เด็กเบิ่นเด็กหยังมันเถาะ
88กับ ครับครับ
ค่ะ
ก็คือลงให้หมดเลยทุกตัวแต่เป็นตัวเบิ้ลอะไรก็เขียนลงไปเลย
เออ
นะ
ค่ะ
เพราะรอบก่อน88เราไม่ได้ลงนะพ่อเนาะ
แม่นบ่ได้ลงไป8กับ44บ่ได้ลง
ครับ88 44ไม่ได้ลงแต่ว่าพูดไว้ในคลิปย้ำหลายรอบด้วยบอกว่า
เออ ก็บอกปากเปล่าเอาแล้ว
ครับนั่นแหละแอดมินก็เลยบอกให้ฟังไว้ให้ฟังไว้นะครับ FC หลายคนก็ไปซื้อถูกอยู่นะพ่อ
ค่ะ
ถูกอยู่
บางคนก็จดไว้แต่ว่าลืม88กับ 44มีอยู่เพิ่นว่างั้น
แม่น เพิ่นก็ซื้อถูกอยู่เพิ่นก็ได้ให้ค่าสมมติค่าปากกากาแฟอยู่ 88เพิ่นซื้อถูก88แล้วก็มีเจ้าหนึงอีกเพิ่นว่าเพิ่นถูกหยังเพิ่นซื้อ
ครับ ครับ อืม
หยังว่าถูกหยังดอก แนวภาษากลางเนาะ
อืมครับ
ถูกทางหยังนี่ล่ะเพิ่นว่า
ถึกทางถึกเฉียดเฉียดอย่างงี้ป่ะพ่อ
บ่เพิ่นว่าถูกตัวทางถูกตัวทางหรือว่าเลขตัวทางตัวหยังบ่ฮู้นำเขาเจ้าเนาะ
ถึกทากทาก ทากทากนี่ป่ะพ่อ
ค่ะ
บ่ถูก
<laughs>
88นั่นล่ะ
อ๋อครับ
หรือว่าถูก อิหยังนี่ล่ะเพิ่น
ถูกโตดหรือเปล่าคะ
เออถึกโต๊ดบอกหรือไงตัวทางเออจักยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ไปจับเอาจั่งซี้บ่ คันซั้นเราลง44ไว้นำเป็นหยังเนาะแต่ว่าเราขีดเส้นใต้แค่11เนาะค่ะเอาไว้เป็นตัวรองเนาะค่ะพ่อ
อืม เออเอาลงไม่ด้วยดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
ก็แล้วแต่จำมาว่ามันหลายตัว
จะว่า 44 44มันไม่เข้าแต้ม
มันบ่เข้าแต้มถ้าเลขบ่เข้าแต้มมันก็บ่บอกดอก
อ๋อ
อืมค่ะ
บ่ออก
ครับว่า88 44งวดก่อนมันเข้าแต้มเด้
เข้าแต้ม
ค่ะ
อืมครับงั้นไม่ต้องลงกันเลยนะพ่อเนาะ
44เข้าแต้ม 8 88เข้าแต้ม6หมดก่อนนี่
ครับ ครับ ก็คือว่าต่อไปนี้เลขที่เราจะเอามาลงเอาเฉพาะเลขที่มันเข้าแต้มนะพ่อเนาะ
แม่นเข้าแต้มเบิดอันนั้นที่เอามาลงนี่เลขบ่เข้าแต้มคือตัดออกเบิด
ครับ อืมครับครับพ่อ
เพราะมันสูตรของมันเป็นจังซั่น
ครับพ่อ
ถ้าบ่เข้าแต้มแม่นสีดังมาแต่ไสก็สร้าง
ครับ
ถ้ามันบ่เข้าแต้ม
เลข ครับครับพ่อ
แต้ม 2ตัวบนแต้ม2ตัวล่างแล้วก็แต้ม 3ตัวบนก็มีนะ
ครับ ครับพ่อ44นี้รู้สึกว่าจะดังถึงเมืองนอกเลยนะว่าเลขปล่อยกันเยอะมากเลย
อา
วันนี้บ่
ดัง
ครับ44 เลขดังมากเลยพ่อ
ค่ะ
<laughs>
แต่คุณพ่อมีในแต้มมันมีเบิ้ล44ก็จริงแต่ไม่มีในแต้มนะพ่อเนาะ
กับ 99นี่ดังแรง
มันบ่เข้าแต้ม
ครับ
<chuckles>
ตัวทาง
44
FC บอกตัวทางคือตัวท้าย
บ่โอ
ครับตัวทางคือตัวท้าย
้ ก็สิแม่นนักเขาเจ้าถือตัวนั้นน่ะซั่นนะเพิ่นว่าเพิ่นถือตัวทางเพิ่นว่า
เออ ครับตัวท้าย
อืม
เพิ่นก็ได้โอนมาให้ค่า
ครับ
กาแฟค่าขนมพ่อเพิ่นนะ
ครับพ่อก็ถ้างวดนี้มีโชคมีลาภกับคุณพ่ออีกก็อย่าลืมค่าขนมค่ากาแฟคุณพ่อเนาะ
ค่ะปากกาเนาะค่ะเนาะอืม
จะได้มีกำลังใจในการทำสูตรต่อไปนะครับสูตรคุณพ่อนี่
ค่ะ
หาได้ยากมากเป๊ะมากนะครับท่านผู้ชมแล้วงวดนี้นี่ตัวน้อยน้อยตัวมาก คุณพ่อพยายามให้มันน้อยๆตัวใช่ไหมพ่อ
ค่ะ
พยายามหน่อยๆนั่นนะ
ครับพ่อ
ตัวเน้นก็2ตัวงวดนี่เน้น
เออ
มัก
ครับ
คู่ขี้มันก็มีอยู่2ตัวเนาะ
ครับพ่อ ทีนี้หลังจากที่คุณพ่อปล่อยเลขล่างไปเนาะ คุณพ่อฝันดีไหมพ่องวดนี้
ก็ว่าฝันดีอยู่ไปบอกเขาเจ้าฟังเขาเจ้าก็ว่าโอ้ยคันฝันแบบนั้นก็แสดงว่าเลข ปักไว้แล้วเพิ่นว่านะ
เลขปักไว้แล้ว
แม่นพอฝันว่าได้ดำหน้าเด้
อ๋อ ครับ
ดำหน้าเบิดคืนโอ้มีงานบางใหญ่แบบ เพิ่นน่ะอยู่ทางบ้านเก่านั่นล่ะแบบโบราณนั่นดำ
อ๋อ ดำนา
ดำนา
อืม
เพิ่นว่าปักไว้แล้วเพิ่นว่า
ปักไว้แล้ว คุณพ่อตัวคุณพ่อเองใช่ไหมครับไปปักข้าว
แม่น
อ๋อครับ
ดำงานบักใหญ่ ปักไว้แล้วเพิ่นว่าคันฝันแบบนั้นก็แปลว่าปักไว้แล้วเลขนั้น ปักไว้แล้ว
อืม
เฮาปักเข่าเนาะ
ครับพ่อ
ปักเข่าดำนาบ้านอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าดำนา
อืม ครับ
ภาษากลางเพิ่นว่าปักเข่า
ดำนาปักข้าว ปักข้าวมันเลขจะเข้าแหละถ้าฝันเกี่ยวกับข้าวนะไหมพ่อ
เหมือน ค่ะ
แม่น
แบบว่า อยู่แล้วจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
เอออยู่แล้ว
ปักไว้แล้วเพิ่นว่านะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมอืม
เอาปักไว้แล้วก็สิถือตอนตัวว่าซั่นดอก
เอออยู่ที่ว่าจะถูกล่างถูกบนนะเนาะพ่อเนาะ เออลุ้นรอลุ้นเลยนะครับแล้วอันตอนต่องวดคุณพ่อก็ฝันว่ามีคนขนข้าวมาให้ใช่ไหมพ่อของงวดนี้ หรือว่าฝันว่ามีคนเอาหมูมาให้นะลืมละ
อ๋อหมดตั้งแต่งวดก่อนพ้น
อ๋อหมูตั้งแต่งวดก่อน
ปล่อยคลิปมาล่างนั่นฝันว่าได้ดำนานะหลังจากเอา ลงคลิปไปแล้ว
เอา
ครับ
ลงคลิปล่างไปเนาะ
ได้ดำนา
ครับครับพ่อ
ดำนาหรือว่าเลขล่างบ่อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ <chuckles>
เออดำนาดำอยู่พื้นเนาะ
ดำลงไปในดิน
เลขล่าง เลขล่างมันอยู่แล้วหรือเปล่าพ่อ
ก็บ่ฮู้แล้ว
เนาะ
อืม
คืออยู่เนาะค่ะ
แล้วมัน
แต่ว่าว่างหันเพิ่นก็มา06อยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
อันบ่ได้เอามาให้
อ๋อไอเอ็นไอตัวเลขล่างเนี่ยมา 06ตรงๆใช่ไหมพ่อ
<laughs> แม่น แม่น
สูตรที่เอามาเนาะ
อืม เลขล่างนี่เป็นสูตรใหม่ที่มันเข้างวดเมื่อกี้เนาะค่ะ
อืม อืมครับมันเข้า06ใช่ไหมพ่อสูตรนี้
แม่น
แล้วถ้าพ่อทำย้อนไปมันเข้ากี่งวดพ่อ
โอ้บ่10กว่างวดพุ่นแล้ว
โอ้
10กว่างวดพุ่นแล้ว
17 18ถึงไหมพ่อ
ถึง
อืมครับครับผมอันนี้เป็นสูตรที่คุณพ่อเอามาลงเป็นในคลิปนี้นะพ่อเนาะ
แม่น
เออ
ลงเป็นคลิปแรก
ครับครับผม
ว่ามันเดินดีเลยเอามาลงนะ
ครับครับพ่อ
แต่ก่อนมีแต่เอาหลัก10 10 หาตัวกับหน่วยหาตัวจับคู่กันนะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันดีอยู่
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าได้เลี้ยงช้างยังว่าเขาสร้างมาให้ได้เลี้ยงช้างว่ะ
อ๋อ
อืมค่ะ
ช้างหลายตัว 2-3 ตัวพุ่นละ
อ๋อ
มันไม่ได้เลี้ยงช้าง เอา พวกผลไม้เนี่ยไปให้มันกิน
ครับ
หวยว่า
ช้างก็เก้าเดะค่ะพ่อ
มันว่าเลี้ยงช้าง
เออเลี้ยงช้าง
ช้างก็เก้า
จะเป็น 9565บ่
เก้า เก้าเก้าแต่ว่าทำนายฝันนั่น มันเป็นเลขเบิ้ล
อืม
11 กับ77
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ทำนายฝันในสมุดทำนายฝัน
<laughs> แม่น หนังสือทำนายฝันนะ1 กับ77เอา7
อืม
11ก็มีว่าซั่นดอก
ครับผมเออ 11ก็มีในสูตรอยู่แล้ว
คือสิเป็น 11 นี่ล่ะเนาะ
เออแต่ถ้าตีแบบไม่ต้องใช้สูตรทำนายฝันก็9565นี่แหละ
ค่ะ
สร้างปีเป็นเก้า
ครับผมผู้ชายก็คุณพ่อก็ตีเป็นห้าเนาะพ่อเนาะ ได้ไหมพ่อ
มันก็มีอยู่นั่นหาเก่าเนาะ
อืม59ก็มี65ก็มี ได้หมดเลย
65 ก็ตรงกันกับสูตรล่างเนาะค่ะ
ครับ อืมครับครับพ่อ
แต่ว่าล่างนั่นตัวมักอีหลีนั่นมันคือ6 หานแล้ว
ครับครับพ่อ
มัก ก็เอาลอตเตอรี่ไปหลายใบอยู่
อืมคุณพ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
มักแห้งมันต่อ
65นะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
เห็นผู้ใดก็มีแต่บอกเขาว่า65แล้ว
อืม
อืม
เอารอด 65ว่าซั่นดอก
ค่ะ
ครับครับผมแล้วแถวนี้เขาเรียกอาจารย์ไหมพ่อแถวนี้
เรียกอยู่
<laughs> อาจารย์ อาจารย์ถูกถูกถูกทุกงวดเนาะตั้งแต่มาตามเนาะ
<chuckles> ค่ะ แถวนี้เพิ่นก็ได้นำคือกันเดะ
เออ
ผู้เพิ่นบ่มาถามเพิ่นก็เบิ่งในช่องจั่งซี้เนาะ
ครับ
แม่น
เพิ่นก็
อืม
เปิดเบิ่งเพิ่นก็เปิดเบิ่งช่องเอา
ไทบ้านแถวนี้เพิ่นก็ถูกกัน
ครับครับพ่อทีนี้สูตรบนมีตัวไหนครับพ่องวดนี้
สูตรบนงวดนี้มี21
ครับ
25
ครับ
57 59
อืม
แล้วก็
อืมค่ะ
ครับ
ตัวหนึ่งที่ว่ามักเบิ่นก็มี11เท่านั้นล่ะ
ครับพ่อ อืมเบิ้ลตัวหนึ่งเป็น 11
ตัวมักอีหลีก็ตัวเน้นให้ก็มี21 กับ25
ครับ อืมครับครับพ่อ
ค่ะ
21 25
อันนี้เป็นสูตรบนเนาะค่ะเนาะ
สูตรบน
อืมครับ สังเกตนะครับท่านผู้ชมเลขคุณพ่อมีซ้ำกัน สองตัวหรือเปล่า ห้า
52
เออล่างให้ห้า
52 25
ครับล่างให้52บนให้25นะพ่อเนาะ
เป็นเลขมันเป็นเลขตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกันนะครับ
ค่ะ กับตัวหนึ่งที่ซ้ำกันก็65กับ59นี่เนาะค่ะ
เออ
ปีนหัวติ
เออเปลี่ยนหัว
ปีนหัวปีนหาง
65กับ59เลขซ้ำกัน
ค่ะ
รวมๆเลยงวดนี้มีสามหาง บนล่างอย่างละสามหางแค่นั้น ถือว่าไม่เยอะนะครับบนล่างอย่างละสามหาง
เลขมันชนกัน
อืม
แต่ว่าบนน่ะมันก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่มันไม่หาหนึ่งนั่นแหละแต่ว่ามันหาหนึ่งมันตรงกันก็เลยบ่เอา
ค่ะ
อื
อืม
มครับครับผม
ถ้างั้นหาหนึ่งนี่กันไว้บนล่างเนาะค่ะพ่อ
เออ
มันก็อยู่น้ำรางอยู่แล้วก็เลยบ่
ครับ
ค่ะ
เอานะ
บนมันมี51ด้วยใช่ไหมพ่อในสูตร
แม่น
แต่ว่าก็ลงไปแล้วในเลขล่าง
ก็ลงไปแล้วเป็นเลขล่างไปแล้วเป็นบนล่างบนล่างเลยก็ได้
ครับ งั้น51บนล่างนะพ่อเนาะ
แม่น
งั้นเอาเฉพาะตัวเน้นของคุณพ่อกันไว้บนล่าง หรือว่าท่านผู้ชมจะกันไว้บนล่างหมดทุกตัวเลยก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
เลขมันน้อยเลขมันน้อยมันไม่หลายตัว
บ่หลายตัว ค่ะ
กันไว้ดีกว่าที่จะเสียดายนะพ่อเนาะ
แม่น
FC จับไตได้มาแล้วพอบางทีมันก็ออกล่างไปออกบนบนไปออกล่างอย่างเงี้ยครับ
งวดว่าหันมันก็โทรมาเสียดาย เสียดาย3883เพิ่นว่าซั่นโอ้ยน่าสิเป็น8338เนาะเพิ่นว่า
เออถ้าออก 38
คันซั่นนี่ถือหลายถือหลายอย่างคักเพิ่นว่าซั่น
ค่ะ
เออถ้าออก 38นี่โอ้ยได้เป็นแสนนะพ่อเนาะ
น่า น่าสิเบิ่นทั้งหน้าแทนเนาะค่ะ 883จั่งซี้เนาะค่ะพ่อ
แม่นโอ้ย 883 นี่
เออ น่าจะเป็น838อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ
แม่นเด็กหามเนาะ
เออ ครับเหมือนงวดที่มันออก227นะพ่อ
แม่น
ค่ะ
อันนี้มาเบิ้ลข้างหลัง
เป็นข้างหลัง
เนาะ ครับ สังเกตถ้าคุณพ่อเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วน่าจับตามองมากเลยพ่อสูตรนี้
อืม แล้ว
อืม
สูตรนี้
ให้พ่อย้ำสูตรล่างเนี่ยค่ะมีตัวใดเนี่ยค่ะพ่อ
สูตรล่างงวดนี้มี52 65 61 51ตัวมักก็คือ65กับ51 ตัวมัก
อืม ครับพ่อ
ค่ะ
อีหลีคือ65
ครับ 6 5แล้วทำไมเลขวิ่งบนกับล่างมันเหมือนกันบ่พ่อ
แม่น เลขบน เลขบนนั่น
ครับ
หาตัวเดียวเลย แต่ว่างวดก่อนนี่8เนาะ
ค่ะ
อืมครับครับผม
หาครับ บนกำลังมันเด็กตัวเดียวกันเด้มันเด่นแห้งนะเด่นตาม
เออ ห้า
สูตรของมันนะ
ครับพ่อ เด่นล่าง5กับ6เด่นบน5อีก อืมครับ เนาะแล้ว
ถ้ามัก สามตัวก็ เอาเก้าใส่
ครับครับพ่อ
เป็น925แล้ว
โอ
ตัวมัก้นะ
925อืมครับเดี๋ยวเราไม่ไปใส่ในสูตร6ตัวมา3ตัวดีกว่านะพ่อเนาะ
เออแม่น
อืมครับครับผมแล้ว6ตัวมา3ตัวงวดนี้คุณพ่อเบิ้ลคิดว่าเบิ้ลไหมพ่อ
คือสิบ่เบิ่นหรอกเพราะว่าในสูตร มันบ่มีเบิ่นคืองวดก่อนนี่แหม งวดก่อนนี่มันเป็นสูตรคู่คี่10บนคู่คี่หน่วยบนคู่คี่เนี่ยมันได้2 10ก็ได้
ครับ
2หน่วยก็ได้2สินะ
ครับ
มันก็เลยมาเบิ่นเพราะว่ามันเป็นเลขคู่
อืม ครับครับพ่อ
88งวดนี้มันคู่คี่ก็คงสิบ่เบิ่นดอก
ครับ เห็นว่าเปอร์เซ็นต์ <coughs> เปอร์เซ็นต์บนมีน้อยนะพ่อเนาะ
คู่คี่ก็มี21กับ25
ครับ พ่อเพิ่นจับจ่ายได้แล้วเด้พ่อ คุณพ่อเคยบอกว่าถ้ามันเบิ้ลมันเบิ้ลทีละ3งวดใช่ไหมพ่อ
แม่น
แล้วมันก็จะหามันก็จะหยุดเบิ้ล3งวดแล้วก็จะกลับมาเบิ้ลใหม่3งวด
แม่น แม่น
แต่ว่างวดนี้นี่เลขเบิ้ลนี่ดังแรง
อืม
นะคะ อาจจะบ่มาก็ได้เนาะเพราะว่ามันดังคักค่ะว่า
ไม่ เออถ้าดังแรงมันจะไม่เบิ้ลเขาจะเปลี่ยนสไตล์การออกใหม่อย่างนี้นะพ่อเพราะว่าเขาจับสายได้หมดแล้วเด้ว่ามันเวลามันเบิ้ลมันจะเบิ้ลทีละ3งวด
ค่ะ อืม แต่ว่าเราก็เอาเลขเบิ้ลกันไว้นำเนาะ11นะคะ <chuckles>
อืม อืมใช่ใช่นะครับแล้วก็อัน6ตัวมา3ตัวมีตัวไหนบ้างพ่อ
ได้ 6ตัวมา3ตัวงวดนี้มี2 3 4 5 8 9
อืมครับครับผม
2 3 4 5 8 9
ครับ
ค่ะ คุณพ่อจับให้เมื่อกี้นี่925เนาะค่ะ
แม่น925ชุดเดียวตอนนั้นนะ
ครับ
925
อ๋อชุดเดียวเร็วพ่อ
ชุดเดียวก็พอหรอกนะเพิ่นสิว่าหลายตัว
ครับพ่อเกณฑ์เขตเลยเนาะ925นะครับ
ค่ะ แตก3ตัวเลยเนาะงวดนี้เนาะ
เออนะ
มัน
<chuckles>
ครับ
ก็มีอยู่ในหันเบิดนั่นล่ะ9ก็มี2ก็มี5ก็มีอยู่
ค่ะ
ครับ
ใน6ตัวนั่นล่ะ
ครับผม อืม เดี๋ยวสมมติถ้า FC ไม่ชอบ925เนี่ยจับเป็นตัวอื่นได้ใช่ไหมพ่อ
ได้เนี่ยแต่เพิ่นสิจับเอา
อืม
ค่ะ แต่ว่าหลักร้อยนี่มีเก้าแม่นบ่คะพ่อที่ว่าเอามาจับใส่ได้
หลัก หลักร้อยงวดนี่มี9 9กับ2ว่ะ
อืม
อืม
9กับ2
ครับ
ค่ะ
แล้วก็งวดนี้ประกอบกับงวดนี้ออกอยู่นนทบุรีอยู่กองฉลากด้วยนะพ่อเนาะ
ออกอยู่
อืม
กองสลาก
ครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่รู้สึกว่าสัญจรเลขมันจะซื้อยากใช่ไหมพ่อเกี่ยวไหมครับ
แต่
เมื่องวดก่อนมันเป็นเลขสัญจรนะครับผม มันทำให้เราซื้อลงทุนยากใช่ไหมพ่อ
สัญจร มันก็มีส่วนคือกันนั่นนะเพราะว่าสัญจร ส่วนใหญ่เขาเจ้าย่านตั้งแต่มันเบิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันก็เบิ่นอีหลีงวดมาหัน
เบิ่นดีๆเนาะ <chuckles>
อืมเบิ้ลจริงๆ ครับครับผม อืมครับ
เป็นเด็กเบิ่น
อืมเออแต่ว่าเลขเด่นล่างกับเด่นบนเนี่ยมันห้าเหมือนกัน มันมีเปอร์เซ็นต์จะออก55ได้ไหมพ่อไม่เกี่ยวหรอกเนาะ
ฮ่านี่ก็มันก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่เข้าแต้มวะ
อา
อืมครับ
มันสิมีเบิ่นอยู่3ตัวน่ะมี11 44 55แต่ว่า2ตัว2คู่นั่นบ่เข้าแต้ม เข้าแต้มคือ11
ครับ
มันแต้ม
เข้าแต้มแค่คู่เดียวเนาะค่ะ
แม่น
ครับผม
55มันบ่มีแต้ม0นะ
อื
อืม
เลยบ่เข้าแต้ม
มครับ
ก็เลยเอาเฉพาะตัวเข้าแต้ม
นี่ อ๋อครับครับพ่อ FC บอกว่า295เลขข้ามเสียนพระออกยากยังไงอะไม่เข้าใจเลขข้ามเสียน
เลขข้ามเศียรเนาะ
295
เลขข้ามเสียนยังไงพ่อ
โอ้โหแล้วมันเป็นสูตรของเขาเจ้าคือกัน
อ๋อมันเป็นสูตรของเพื่อนหรือเปล่า
อืม ก็ไม่แน่นะคะ
เออครับไม่แน่
สองหา
ก็บ่แน่
สองหาบ่ทันมาเนาะปีนี้เนาะ
อืมไม่แน่สูตรของพ่ออาจจะไปตรงกับเลขดังของหลายๆท่านนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวเนาะนี่เป็นสูตรของคุณพ่อที่คุณพ่อทำขึ้นมาเอง
อืม
นะครับคุณพ่อใช้เวลาในการเรียนสูตรนี้กี่เดือนกี่ปีพ่อ
ก็สูตรนี้มันก็มาแต่โดนน่ะนะ
ครับ
สูตรบน เฮ็ดมาเรื่อยๆ
ครับเคย
สูตรบนนี่ก็เข้าดีคือกันเนาะค่ะพ่อ
เออ
เข้ามาเรื่อยๆคือกันสูตรบน
อืมครับครับเคยมีคนมาถามเรียนไหมพ่อสูตรนี้
มีทางโทรศัพท์บ่เพิ่นโทรมาแต่กรุงเทพ
อืม
เพิ่นมาเรียนนำ
ครับ อืม
มีผู้เดียวนั่นล่ะแต่ว่าคนที่สองก็เป็นผู้หญิง
ครับ
แต่ว่าโทรมาช่วงนั้นพัด บ่ได้อยู่บ้านเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยบ่ฮู้เรื่องกัน
ครับครับพ่ออืม
ก็บอกอยู่ดอกก็บ่แพงดอกก็บอกสูตรใดมันเป็นตาเดินก็บอกเขาเจ้าอยู่
ค่ะ
อืมครับครับผม
FC ท่านนี้ถามว่า เพิ่นมาใหม่บ่อันห้ามีสิทธิ์มาล่างได้ไหมคะหรือว่ามาบนอย่างเดียว
หาติ
ค่ะ
มาทั้งล่างทั้งบนแล้วหา
อื
อืมค่ะ
ม ห้ามาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าเด่นมีห้าเด่นห้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
เออ สังเกตเลขพ่อมีแต่เลขห้านะ
แม่น
ล่างมี52 65 61แล้วก็51
5225เป็นตัวกลับพร้อม
ครับ อยู่ล่างก็มี25 57 59ดูดิเลขห้าเยอะมากเลยงวดนี้ ก็คือว่าห้าเนี่ย ถ้าเป็นวิ่งเนี่ยวิ่งทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมพ่อเลขวิ่ง
วิ่งที่
ครับ
หาวิ่งบนล่างเลยก็ได้หานะเพราะว่ามันเด็กตัวเดียวกันเนาะ
ครับ แล้วคุณพ่อสามารถจับได้ไหมว่าห้าล่างเนี่ยจะมาหลักหน่วยหรือหลักร้อยพ่อ
หาบ่
ครับ
หามันก็ มีมาถึง หลักสิบ หลัก10ทั้งหลักหน่วยนั่นแหล้วหา
อื ม
เพราะว่าหลักมันหา2กับ6หาเนาะ
ครับครับพ่ออืม
หา1พร้อมหมดแล้ว
ครับ แสดงว่า5นี่ มีเปอร์เซ็นต์มาได้ทั้งหน่วยทั้ง10นะพ่อเนาะ
แม่น หน่วย10มันเป็นเลข5
ครับ ยังไงโอเคเนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลข6ตัวมา3ตัวแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เลขบนล่างรวมมัดรวมกันไปเลยแล้วก็มีเบิ้ล11แต่ 44ก็ให้บอกท่านผู้ชมไว้แต่ว่ามันไม่เข้าแต้มนะพ่อเนาะ
มันบ่เข้าแต้ม
ครับไม่เข้าแต้มก็แอดมินไม่ลงนะครับท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ
เนาะเพราะว่า
เลขบ่เข้าแต้ม
เลขมันไม่เข้าแต้มก็คือถ้าไม่เข้าแต้มก็อาจจะไม่ออกคุณพ่อว่างั้นเนาะ
แต่ว่า ค่ะแต่ว่าผู้ใดมักก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะค่ะเนาะ
บ่ออกแล้ว
ครับผมเพราะว่างวดก่อนก็บอกงี้แหละ88นะครับก็ถูกกันหลายท่านอยู่นะครับ65บน51ล่างขอให้มาปังๆโอเคนะครับผมนี่ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่
โชคดีโชคดีขอ
ครับพ่อครับ
ะ
ให้ FC ปังๆทุกคนทุกคน
ครับ
วันที่ 16นี่
สาธ
ครับผมสาธุสาธุ
ุค่ะ
แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับแนวทางของคุณพ่อไสวเขาตะแบกโค้งสุดท้ายนะครับ เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่จะเห็นเป็นถูกมากกว่าเนาะเข้าตัวมา3ตัวของคุณพ่อนะครับ เลข6ตัวมี2 3 4 5 8 9นะครับคุณพ่อจับให้925เม็ดเดียวนะครับเลข3ตัวนะครับเสนอไว้เพียงแค่แนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านไหนไม่ชอบ
ค่ะแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
925 นะครับผมเลขของคุณพ่อที่คุณพ่อจับให้ก็
ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินด้วยนะคะ
ตัวเองก็ได้นะครับ 2 3 4นี้ก็ได้นะ หรือว่า 4 5 8 4 5 9อะไรนี้ก็ได้แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลยนะครับ
เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางใหม่ๆด้วยนะคะ ให้กดติดตามทางช่องไว้นะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
หรือว่าท่านผู้ชมท่านไหน